สวัสดีครับวันนี้ช่องกฎเกณฑ์รอบโลกมีเรื่องดีๆมานำเสนอครับเราจะมาว่ากันเรื่องภาษีตอบโต้ของสหรัฐอเมริกากันต่อนะครับแต่พอมาจากเรียบเรียงข้อมูลให้พี่ๆน้องๆเข้ามารับฟังไม่เกิดความสับสนมากเกินไป พูดง่ายๆก็รีวิวแบบบ้านๆนั่นแหละครับ มาเริ่มกันเลยนะครับสิ่งแรกเราจะมาดูกันก่อนนะว่าผู้ที่ได้รับประโยชน์และเสียประโยชน์จริงๆนั้นคือใครใช่แล้วครับผู้บริโภคและผู้ผลิตสินค้านั่นเองเริ่มจากผู้บริโภคก่อนเลยนะครับนั่นก็คือผู้คนชาวอเมริกันท่านท่านชาวอเมริกันชนทั้งหลายคงต้องใช้ของแพงขึ้นกันหน่อยนะครับ พอมาจากยกตัวอย่างง่ายๆครับถ้าของราคาหนึ่งร้อยดอลลาร์แต่ประเทศผู้ผลิตจะต้องเสียค่าภาษีนำเข้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านท่านอเมริกันชนทั้งหลายอาจจะต้องใช้จ่ายกับสินค้านั้นอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบดอลลาร์เลยนะครับและถ้าสินค้านั้นจำเป็นที่จะต้องซื้อจริงๆยังไงก็คงต้องกัดฟันจ่ายไปละครับ แต่อาจจะใช้จ่ายน้อยลงและได้ปริมาณสินค้าที่น้อยลงเพื่อไม่ให้กระทบเงินในกระเป๋ามากเกินไป และผู้ที่เสียผลประโยชน์อีกส่วนหนึ่งก็คือผู้ผลิตนะครับ การที่ผู้ผลิตผลิตสินค้าได้ในราคาที่ต่ำแต่ต้องขายในราคาที่สูงขึ้นก็ไม่เกิดผลดีแก่ผู้ผลิตนะครับ เพราะจะมีผลต่อยอดขายและผลกำไรที่ตามมาบางบริษัทมียอดจำหน่ายสินค้าที่น้อยลงก็อาจทำให้ต้องลดจำนวนพนักงานในที่ทำงานนั้นหรืออาจจะต้องปิดกิจการไปเลยนะครับ และนี่ก็เป็นลักษณะผลกระทบเบื้องต้นที่จะเกิดกับผู้เสียผลประโยชน์ทั้งสองฝ่ายในส่วนของผู้ที่ได้ประโยชน์นั้นผมก็จะไม่พูดถึงนะครับท่านท่านทั้งหลายก็ช่วยผมคิดหน่อยนะครับว่าใครจะเป็นผู้ได้รับผลประโยชน์นี้แต่ถึงอย่างไรเราก็ยังต้องทำมาค้าขายเพื่อแลกเปลี่ยนเป็นกิจวัตรประจำวันตามวิถีชีวิตของมนุษย์โลกอยู่ดีนะครับ หลังจากที่ได้อัปเดตข่าวมาในวันนี้นะครับทางพ่อใหญ่ทรัมป์ก็ได้ร่อนจดหมายไปยังประเทศต่างๆจำนวน สิบสี่ ประเทศรวมถึงประเทศไทยเราด้วยนะครับซึ่งอาจจะเป็นข่าวดีของไทยเพราะในจดหมายที่ได้แจ้งมาภาษีของไทยอยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ใช่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่คาดการในส่วนนี้จะมีผลบังคับใช้วันที่ หนึ่ง สิงหาคมซึ่งก็ยังมีเวลาที่ทีมไทยแลนด์เราจะได้แก้มือกันอีกสักครั้งก่อนถึงเส้นตายที่ได้กำหนดไว้ข้างต้นส่วนประเทศลุงข้างบ้านตอนนี้ก็ได้มีข้อมูลเข้ามาอัปเดตใหม่นะครับ หลังจากที่แกโม้อะไรของแกไปเรื่อยก็ค่อนข้างขาดความน่าเชื่อถือไปเยอะเลยนะครับแต่ทางสหรัฐก็ได้แจ้งเป็นเอกสารมาให้เข้าใจว่า ประเทศของลุงข้างบ้านจะเสียภาษีลดลงเหลือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่ากับไทยเราตอนนี้นี่เองนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าลุงจะดีใจหรือเสียใจนะครับแต่อย่างน้อยไม่ได้บวกเพิ่มมาก็ดีแล้วเคลมมั่วซั่วรู้ว่ารั่วก็ไปนอนและอีกเรื่องหนึ่งนะครับหลังจากที่ผมได้ส่งสายข่าวเป็นลุงขับซาเล้งหูหนวก ไปยังแผ่นดินใหญ่ลุงขับซาเล้งหูหนวกก็ได้ยินข่าว จากแผ่นดินใหญ่ว่าจะมีการแก้เกมเกี่ยวกับสินค้าที่ได้นำส่งไปยังสหรัฐด้วยการแยกส่วนผลิตสินค้าแต่ละส่วนแล้วรวบรวมไปประกอบร่างยังประเทศที่เสียภาษีให้สหรัฐน้อยพร้อมประทับตราผลิตที่นั่นอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นข่าวจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่แต่ก็ถือเป็นกลยุทธ์ที่แก้เกมมาได้สมบูรณ์แบบเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการอัปเดตข่าวสารไว้ประมาณนี้ก่อนถ้าพี่ๆน้องๆท่านใดได้รับสาระความรู้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามไว้หน่อยนะครับสวัสดีมั้ง